แรง ไอ้โนมมาเนี่ยโนมมาถึงก็ฮิวเลยเหรอ ฮิวลูก ห้องนู้นยิงยัง หกนาทีว่ะ หกนาทีแบบหกนาทีพอดีเป๊ะเลย ไป
เออ
แรงจ้า
เออแรงซัด
ไอ้โนมมาเนี่ยโนมมาถึงก็ฮิวเลยเหรอ ฮิวลูก เออลูกมาฮิวมา ฮิวมา แตกหนึ่ง เก็บก่อนเก็บก่อน
นั่นอะไรอ่ะตัวม่วงเชียว
มีบาเรียกั้น สัญลักษณ์อะไร
อ๋อชับแนวนี่ แตกแล้ว
เออชับแนวแล้วหนึ่ง หิวเหรอหิวเหรอทีก็ตรงนี้ผ่านเลยครับผ่านเลย
ได้แล้ว
สปีดรันเฉย
ว่าแล้ว
อ้าวเป็นไรอ่ะ
โอ้ยไม่ไหววะ กระสุนตามหลังมาเพียบ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ยิงใครก่อนดี นี่แล้วกัน
แล้วแล้ว
ปอนมาใหม่
ตายตายตาย
แรกขวาน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัวข้างบน
ใครยิงวะ เออสักทีเลย เอ้าไดโนยิงติดคือ โอ้ ยิงมัน ยิงตัวนี้ ไอไดโนเวน เออ ร้อยไปซ้าย
ผมขึ้นบน
โอเคโอเคโอเค ฝากยิงห้องนั้นหน่อยนะ
ได้
แตกสอง
โอ้โหสไนว่ะ แม่
เดี๋ยวจัด
เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายเฉยยิงไอ้บอสดีๆก็ดีอยู่แล้ว
โดนสไนสอยเลย ที่มาเอาน้องอีกแล้ว
ห้องนู้นยิงยัง
เหลือห้องนู้นนะ
โอเคแต้มแล้ว ห้องห้องนั้นผมยิงแล้ว หลบเลยหลบตู้เย็นได้เลย
ผมเคลียร์สไนให้ก่อน
โอเคไหนไม่เต็มใครยิงไม่รู้เยอะแยะ
เรียบร้อยสไนเคลียร์
ลงมันเป่าลูกเออนั่นแหละ เอามันเออ
เขาไม่เขียนเงื่อนไขไว้ว่า ว่า
เรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่ เขาบอกว่ามันมีเขียนบอก
เอ้าผมค้างอีกแล้ว
ไม่ถามก็ เขาอาจจะมีแบบเปลี่ยนบัตรเก่า
แต่คอมไม่ได้ดับใช่ปะ
ที่เก่า
ผมไม่ได้ดับค้างที่เกม
โอเคนั้นไปดู
มันบอก
ดูดูทีวี
แต่ถ้าได้ก็ดีนะ
respawn
จะได้ไม่ต้องเสียบัตรเลย
หกนาทีวะ หกนาทีแบบหกนาทีพอดีเป๊ะเลยอะหกนาทีศูนย์วิ